ผู้ชมครับนะฮะสถานีปลายทางคือสถานีพญาไท วิ่งไปด้วยความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเป็นการอัปเดตของบ่าวโบ้นะฮะได้เห็นความอลังการของ
Station
เมืองไทยมีถนน
ถนนทางด่วน
รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ยิ่งกว่าสี่คูณนะครับ
สถานีต่อไปสถานีลาดกระบัง
ว่า ไม่รู้กี่เลน
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานี
โค้งโค้งนะครับ
และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ฮือฮานะฮะท่านผู้ชมครับจุดนี้จะเป็น รถไฟแอร์พอร์ต รถไฟดีเซลรางเนาะพี่น้องเนาะ สถานีพญาไท บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับการเดินทางเนี่ยด้วยรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์จากสนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ ธันวาคมปีพ.ศ. 2567 ครับพี่น้องครับ บรรยากาศการเดินทางนะฮะจากสนามบินสุวรรณภูมิเข้ามาในตัวกรุงเทพมหานครนะครับสถานีพญาไท นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับของการเดินทางวันนี้บาบูจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนะครับจะไปสนามบินสุวรรณภูมิ จากจุดนี้นะครับเชื่อมต่อไปยัง BTS นะครับพญาไทนะครับจะมุ่งหน้า เข้าไปยังกรุงเทพมหานครกระจายไปในแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญของเมืองไทย เป็นแนวทางในการรับชมครับพี่น้องครับบาวเองคือว่าเดินทางมานี่เพื่อจะ อัปเดตการเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับประเทศไทย สุดยอดของการเดินทางนะครับ นี่คือรถไฟฟ้านะครับที่มีความเร็วครับพี่น้องครับ นี่คือฝรั่งต่างชาติเดินทางเองนะครับ รถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางไปสถานีนะครับจากพญาไทไปสุวรรณภูมิ ตอนนี้บ่าวเองก็นั่งรอเพื่อจะ ขึ้นขบวนรถไฟเพื่อจะไปสุวรรณภูมินั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะเปิดประตูแล้ว อ้าวเดินทางเข้ามาในตัวรถไฟ นี่คือบรรยากาศของ ที่นั่งนะครับที่นั่ง รถไฟ เปิดประตูอัตโนมัติฟู สุวรรณภูมินะฮะลาดกระบังทับช้างหัวหมากรามคำแหงมักกะสันราชปรารภพญาไท ประตูเริ่มปิดแล้วครับท่านผู้ชมครับระวังนะครับประตูหนีบนะครับ ว้าว
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่บริการรถไฟฟ้าซิตี้ไลน์ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางไปกับเรา
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะการเดินทางที่บาวโบเอนำเสนอนะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะยามเช้านี้
Welcome to City Line Service. Have a nice enjoy.
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ratchaprarop Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีราชปรารภ ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
车厢出入口区域保持距离，请扶稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Makkasan Station. Passengers can connect to ภูมิ สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้
合作。
ความงดงาม สุดยอดนะครับ ประเทศไทยนะครับสถานี จากพญาไทถึงนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่ก็เป็นสนามกีฬา
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ramkhamhaeng Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station.
นั่งรถไฟ
รถไฟ
รู้สึกว่าแบบนี้จะเป็น ไฟฟ้านะครับ มองแบบไฟฟ้า ซ่อนประเทศไทยนะครับกี่ชั้นก็ไม่รู้
อากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีหัวหมาก ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
ถ้ามาดูฝั่งนี้ก็จะเห็นนะครับรถไฟนะครับ รถไฟฟ้าจะวิ่งสีเหลืองหมดเลยนะครับ ก็จะมีสี สองถนนเลยนะครับหลายเลนมากๆ สายสีเหลืองนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานี
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station,
160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับ
Ladkrabang Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line
ได้เห็นความอลังการของถนนทางด่วน
รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ยิ่งกว่าสุวรรณภูมิ
สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง
ไม่รู้กี่เลน
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
แบบนี้บอกไว้เลยนะครับ
โอ้โห ถนนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะ ออนซอนหลาย ออนซอนหลายจากรถไฟฟ้านะฮะ Airport Rail Link 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มุ่งหน้าไป สนามบินสุวรรณภูมิจากพญาไทแป๊บเดียวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ที่นี่ถนนสะอาดไร้ฝุ่น ไม่มีควัน เหมือนบ้านผมเลย โอ้ วิ่งเป็นระเบียบนะครับ เลนใครเลนมัน นะครับพี่
Next station, Ladkrabang Station. สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง
เข้ามาถึงลาดกระบัง
ลงไปนี่ก็จะเป็นถนนร่มเกล้าครับพี่น้องครับ โอ้โห
ไทยแลนด์นะครับ
ตอนนี้ถือได้ว่าเข้ามาในเขตของจังหวัดสมุทรปราการแล้วครับท่านผู้ชมครับนะฮะ จากกรุงเทพชั้นในนะฮะ มายังกรุงเทพชั้นนอกนะฮะ ลาดกระบังแล้วก็จะไปสุวรรณภูมิ สิ่งที่เห็นนะครับ
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Suvarnabhumi Station.
ถนนครับพี่น้องครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานี
เป็นสีแดงๆ เป็นสีแดงๆ นั่นคือถนนเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ เป็นทางยกระดับ ความอลังการของถนนนะครับ
ถนนแบบหลายเส้นหลายสายนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นทางออกนอกเมือง มองไปไกลๆอะครับก็จะเห็นเครื่องบินแต่มันอยู่ไกลอะครับเราก็ยังเห็นเลย ท้องฟ้า
ณตอนนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะครับว่าโบกาที่ว่าเขามาในเขตของ สนามบินเนาะพี่น้องสุวรรณภูมิ หรือว่าหนองงูเห่านั่นเองพี่น้องครับ จะมองเห็นไกลๆเห็นเครื่องบินนะฮะ ที่จอดบนรันเวย์
ขึ้นหัวดินลงใต้ดินแล้ว
ตอนนี้ก็ถือว่ารถไฟฟ้า Airport Rail Link จะ มุดลงไปในใต้ดินนะครับเพื่อจะลงไปชั้นที่
รถไฟฟ้าตอนนี้ ใต้ดินแล้ว
เป็นสถานที่หยุดรถนะฮะไฟฟ้า Airport Rail Link
มองขึ้นไปก็จะเห็น
มองเห็นเครื่องบินไกลๆ
หยุดงานแต่เถิงนะเรามาบอกเมีย
ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นใต้ดินนะครับพี่น้องคือจากอุโมงค์ สถานี A1 นะฮะสุวรรณภูมิฮอดแล้วพี่น้องครับ
เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆจากรถไฟฟ้านะครับตอนนี้มาเป็นมุดดินไปแล้ว มาได้แบบนั่งเป็นเครื่องบินนะครับ
สนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับพี่น้องครับจะเห็นฝรั่งต่างชาติที่ เดินทางนะครับ จากสนามบินนะฮะแล้วก็มารอขึ้นรถไฟ Airport Rail Link เพื่อจะมุ่งหน้าไปกรุงเทพมหานครนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะช่วงเช้าๆ 9 โมงนะครับ โอ้โหฝรั่งต่างชาติพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างพกผ้ากระเป๋ามาอย่าง เยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อจะพักผ่อนนะครับหรือว่าท่องเที่ยว อย่างแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพนะครับ บันไดเลื่อนที่เลื่อนขึ้นไปนะครับอย่างชานชาลาเพื่อจะเชื่อมต่อเข้าไปสนามบินสุวรรณภูมิ ก็ถือได้ว่าเป็นการเดินทางของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากสุวรรณภูมิบ่าวโบเองก็อัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับชมนะครับ นี่คือการเดินทางที่บอกได้เลยว่า แสนสะดวกสบายได้พี่น้องเอ๋ย สนามบินสุวรรณภูมินะขึ้นรถอย่าง ปลอดภัยและสะดวกสบายเดินทางเข้าอย่างกรุงเทพมหานคร 8 สถานีของการเดินทางใช้เวลาเพียง 30 นาทีบ่เกินเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยรถไฟฟ้าที่มีความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ สถานีจุดแรกนะครับ สถานีที่ 1 คือ สถานี สนามบินสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็ต่อไปยังสถานีลาดกระบัง บ้านทับช้างหัวหมากรามคำแหง มักกะสัน ราชปรารภนะครับ แล้วก็สิ้นสุดอยู่ที่สถานีพญาไทสถานี A8 นั่นเอง โอ้โห เสียงปิดประตู บึมบอม รถไฟฟ้าเริ่มออกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะสถานีปลายทางคือสถานีพญาไท วิ่งไปด้วยความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเป็นการอัปเดตของบ่าวโบ้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมท่านที่มักและชื่นชอบเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ